นายปิยพงษ์เหมะ ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต พรรคเพื่อไทยเบอร์ เก้า ลงพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านรับซื้อของเก่าย่านแพรกษาใหม่ พร้อมพูดคุยกับชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายปิยพงษ์เหมะ ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต พรรคเพื่อไทย เบอร์ เก้า เขต ห้า ลงพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านรับซื้อของเก่าภายในซอยขจรวิทย์ ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืด พร้อมพูดคุยกับชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเบื้องต้นที่เกิดเหตุพบเพียงกลุ่มควันเล็กน้อย และอยู่ในขั้นตอนการดับเถ้าถ่าน โดยเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ ต้องระดมนักดับเพลิงหลายสิบชีวิต เข้าลุยกองเพลิงดับไฟในครั้งนี้ ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ยังไม่ฟันธงว่าเกิดจากสาเหตุใดนะคะ หลังจากนี้ทางด้านพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ รวมถึงสอบปากคำพยานแวดล้อมเพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงลุกไหม้ในครั้งนี้ค่ะ จากการสอบถามชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุบอกว่า ขณะที่กำลังหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงระเบิดตูมดังขึ้นมา จึงปลุกสามีให้พากันตื่นขึ้นมาดู พบว่าไฟเริ่มไหม้จากหน้าออฟฟิศของร้านดังกล่าว จากนั้นเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาดับไฟแต่ก็เอาไม่อยู่ ก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมา ร้านดังกล่าวเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้ ส่วนคนงานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนจะเกิดการลุกลามขึ้นนั้น เกิดการระเบิดที่หน้าร้านจนมีประกายไฟกระเด็นไปตกใส่กองพลาสติกที่อยู่ด้านหลัง จากนั้นนะคะไฟได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว ขณะเกิดเหตุมีเพียงคนงานที่พักอาศัยภายในร้านค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ